ตัวนี้เด้อ
ขออนุญาตวาดคำสวัสดีงามๆไปยังกำไฟประชาชนชาวโลกออนไลน์สุขขู่สุขคนกันแล้วกันเนาะครับเนาะมามือนี้ครับผม จ่างป่าง บ่ได้ใส่เบ็ดบ่ได้ใส่ก้าง สิไปใส่ตุ้มกบบาทที่เนี่ย พ่อแม่พี่น้องป้องไปสุขขู่สุขคนลางคนก็สงสัย ตุ้มแนวได้มันคือเป็นลายทำทายจังซี่ว่าซั่นตุ้มมันต้องเป็นไม้มันว่าอันนี้วิวัฒนาการมันเปลี่ยนแปลงไป ใส่ตาข่ายพลาสติกนี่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 เห็นบ่เป็นตุ้มซิ่งข้างเขาสองทางอ่าเขาได้สองง่าเออ อันบักจกน้อยเนี่ยเอาไปเฮ็ดหยังลางคนสงสัยว่าเอาไปปานคันแท่หน้าบ่บ่แม่น บักจกน้อยสิไปเฮ็ดเป็นพงเอิงเทิง พงเอิงเทิงนี่คือไว้ระว่างตุ้มวง ว่างตุ้มลงเราปลาเข็งนี่นี่ปลาเข็งนี่ อันนี้ปลาที่เลี้ยนสูงนี่นี่ใส่เท่หลายมันสิโจกว่าอะไรนี่ปลาหมอเอิ้นปลาหมอนี่แหละครับ ตุ้มบ่หลายหมองเมื่อนี้เฮา ใส่แล้วเฮาสิไปรุ่นยามมื้อเช้าเลยสิบ่ได้ไปยามยามมื้อคืนมีตุ้มอยู่เก้าหลัง บ้านนี้ไปฮอดหมองฮอดบ้อนแล้ว สิ คอยเบิ่งว่าหมองสิใส่วิธีการใส่สิเป็นแบบใดแต่ตอนนี้ เวลาตะเว้นคำคอยย่อยย่างแล้วได้เวลาสมมาภาควรสิต้องไปสิเป็นจังไดสิเย็นจังน้ำหัวสินอนจังไฟให้พ่อแม่พี่น้องโปรดติดตามกันไว้ เว้าแล้วก็ไปเลยเนาะอ่าคลิปนี้บ่สวัสดีดอกครับผม
อ่าสรุปมันตายแล้วบ่